ครับสวัสดีตอนเช้าครับก่อนสิออก ไปกินข้าวครับ คุณแม่นะครับ อำเภอจตุรพักตรพิมานนะครับ มื้อนี้ก็สิมาอัดคลิป ประชาสัมพันธ์ แจ้งข่าวคือเก่านะครับ ให้พ่อแม่พี่น้อง ทราบนะครับ งานวันที่สิบแปดมีนาคม สองพันห้าร้อยนะครับหกสิบเจ็ดครับ ครับ จากคอนเสิร์ต เสียงอีสานไรโชว์นะครับครับ โดยมีนักร้องรับเชิญนะครับล่าลำละครอีสีเชียงใหม่จากสปป.ลาวครับ เพลงกอดใจหลาแน่ครับโดยในคณะติดชาติ คือลูกทุ่งเขาสิบห้า เอฟ เอ็ม ครับ วันที่ยี่สิบเก้าก็จะไป สัมภาษณ์ยุ่งเทพครับ ครับ แล้วก็ นักร้องรับเชิญอีกคนหนึ่งก็คือปอยฝ้ายมาลัยพรครับก็สิมา งานในวันที่สิบแปดนะครับ งานนี้จัดอยู่อำเภอเชียงยืนครับบ้านแบกตำบลนาท่องอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับครับ ที่สถานที่กว้างขวางครับที่จอดรถโอวาครับ ได้หลายร้อยคันครับ แล้วก็ แล้วก็มีรถนะห้องน้ำเคลื่อนที่นะครับบริการพ่อแม่พี่น้องที่สิมา หนักมาเบาครับครับสิมีรถบริการเคลื่อนที่ห้องน้ำนะครับเด้อบ่ต้องห่วงว่าสิไป ปลดทุกข์บังใดครับ เรามีรถห้องน้ำเคลื่อนที่บริการพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อครับ งานตัวนี้ก็อยู่ บัตรในราคาครับกลุ่มปิดครับ กลุ่มปิดบัตรในราคาเริ่มต้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคะแนนนะครับแล้วก็ผู้ใดมี สิบัตรละห้าร้อยบัตรละพันบัตรละสองพันสามพันกับขอขอบคุณครับ ไอ้พวกท่านที่มีศักยภาพเกินนั้นพลังบวกต้องซอยกันครับ ครับระบาดหน้างานก็ร้อยสี่สิบคะแนนครับอันนี้ผู้ใดไปหน้างาน ผู้ใดอยู่ใกล้นะครับผู้ใดสะดวกสิไปหน้างานก็ไป กับบัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบคะแนนครับครับ งานนี้ก็มี ครับเต้นบาสโลปจ้ะครับ มาช่วยพี่น้องเมืองครับเป็น ทีมเต้นบาสโลป มาจากอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ ครับเป็นของไอ้ทีมงาน คุณนายของประธานหน่วยจุดภูเขียวครับ กสิมา ทำการแสดงให้พ่อแม่พี่น้อง เมืองในหนางานหรือทั่วโลกครับมีการไล่สดครับครับ มีการไล่สดไปทั่วโลกนะครับเด้อ ครับ ก่อนงานก็สิบอกข่าวดีครับอืม ก็มีสิมีมีตติ้งน้อยๆนะครับของพลังบวกที่มาเมื่อวันที่สิบเจ็ดมาก่อนครับก็สิ มีเวทีอิเล็กโทนให้ร้องเพลงประชาสัมพันธ์ในการขายบัตรครับซอยกันครับ งานที่เป็นงานที่ โอ้ยิ่งใหญ่พอสมควรครับพี่น้องต้อง สนับสนุนกันมาครับอืมเพราะงานของใครใจสูงพอสมควรครับครับ ก็ซอยกันเด้อพ่อพี่น้องพลังบวกหาประชาสัมพันธ์มา ให้ทราบครับก็บอกต่อกันไปซอยกันซื้อ บัตรซื้อปี้นะครับตามราคาที่บอกไปนะครับ บัตรกลุ่มปิดให้ทักไปที่พลังมวลนะครับแฟนเพจแฟนเพจนะครับเด้อทักไปตรงนั้นครับก็สิรอในการบริการพี่น้องป้องไปเพื่อที่นำเข้า ครับ กลุ่มปิดนะครับวันที่สิบแปดมีนาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะ ให้ซอยกันครับ เพราะว่าเขาพอซอยกันจะพอซอยกันครับเอาขอความสนับสนุนพี่น้อง ป้องไปทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่ เป็นทีมพลังบวกหรือพลังเงียบครับ ให้ซอยซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ ซอยกันนะครับงานจึงจะลุล่วงไปด้วยดีนะครับ งานนี้การทุ่มเทจากทีมพลังบวกนะครับ หลายทุกคนนะครับให้เป็นกำลังใจเกี้ยเข้ามาพวกเราฝ่าย ฝ่าย บริหารนะครับ ก็สิ เฮ็ดได้ดีที่สุดนะครับเดี๋ยวนี้ก็การวางแผนประชุมกันแทบทุกมื้อนะครับ ครับ อากาศมันร้อนพ่อแม่พี่น้อง ก็รักษาสุขภาพนะครับเด้อ ช่วงนี้มันแต่ว่าอากาศแบบเล็กเดี๋ยวไปกระมุนกระมัวครับ อยู่เหลฝนก็บ่ตกหรอกครับ ป๊อกป๊อกป๊อกนี่นะอืม สำเนียวเออเนี่ยก็บ้านนี่สำเนียวจักจันล่ะบ้านเฮาว่าครับ ก็หลังจากเฮ็ดคลิปจบแล้วก็ออกไป หาพ่อแม่ครับอืมไป กินข้าวกับเหล้าให้เหล้าดีใจครับผู้เฒ่าอายุ เก้าสิบแล้วครับอืมก็สิไปไกลคิดจักหน่อยครับผม กินข้าวยังก็ดีเห็นหน้าเห็นตามันก็ดีใจหรอกครับอืม เอาอย่างอื่นก็บ่มีหยังครับขอฝากส่ำนี้นะครับเด้อวันที่สิบแปดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ กับผ่านไปซอยซื้อบัตรซื้อปี้นะครับ ในกลุ่มปิดที่ผ่านไปซอย ซื้อบัตรเข้าหน้างานเมืองเดินสถานที่จริงครับ อันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับ พี่น้องทุกคนนะครับเด้อเอาขอฝากไว้สำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ